สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนายแพ้ก่อน
ครับมาละไม่ก่อนเขาวันนี้มาหาหมอขางตองแล้วนะนี่หนาแกงตองนี่บอยสินนะครับ <laughs> มาเอาบรรยากาศ อากาศมันร้อนก็ว่ากับเอื้อเขาจะลงน้ำเล่นน้ำนะครับ อ่าส่วนเจ้าของที่มันกำลังไถนานะครับวันนี้ไถกบไว้ก่อนฝนใกล้มาละ
ไอ้พวกนั้นเกียดกัน
ฮะ <laughs> ไถเครียดกะ เออนะครับบรรยากาศยามแลงนะครับ ตอนนี้ครับ ห้าโมงนะครับพอดีพอดีนะครับนี่เรามาลุยกัน เดี๋ยวไอ้บุญพริกคงจะตัวมาครับกับเสียนอุ่ยเขา นะครับ ฝนมาตกสักหาแต่เนอครับทางเชียงลุงนี่นะ นะครับ อ่ะก่อนเขาจะแห่ลงแล้ววันนี้ ครับแหน่งมาต้องละนะครับป่าจีนมันติด <laughs> บอพูดเห็นบอนะครับเดี๋ยวเขาจะว่านะครับ ลองไปตอดพอ แต่นี่ ครั้งแล้วป่าจีนเนี่ยมัน กวนลงไปนะครับใส่แหน่งโดดไปโดดมา <laughs> นี่อันก่อนว่าจะเอาแห่อันผืนยิงไงนี่ นะครับ ตอดแห่ใส่เตียวมีกระดุมผมแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็คล้องลงต่ำกัน <laughs> อ่าเดี๋ยวลองพอให้ทำเมนูกันตีเฟ่นะครับบน ขอบบ่อนี่นะครับ บรรยากาศยามแลง เอามัน ตัวสองตัวมาทำเมนู นะครับ เอา หนึ่งสองสาม บอด หมดบ่อยก็เขานี่ เออนะครับใครเข้ามาดูช่องนี้เดี๋ยวก็มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับทีมงานเขา
โดดไหม นั่นเอง
ฮัน เอา ปลาจีนเนี่ยก้า วันน้าขอให้เป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับ
อู้
เนี่ยปลาจีนมาก่อนเฮ้ย ไหน
นี่หนีดับ
<laughs> เลยเลยมีมุกมีมุกปลาจีนหรือวังดับ <laughs> เดี๋ยวก้อนก็บอกกับวิ่งล้อกอตา <laughs> ยุงเนี่ย อ้าว เออ เดี๋ยวก่อนดึงขึ้นมาพอนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวรอบนี้นะครับ
เต็มแหแล้วดู ปจีอย่างนั้น
ทอดแหคือแตะเนาะ สุดยอด <laughs> นี่ไอ้เต่า ลูกไปน้ำเพื่อไปมันได้มันจะได้นักตาย
มาขอกิน
<laughs> หมกไปเล่นน้ำแล้วนะ เปิดไปหกไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน <laughs> เอ๊ะเลิกเลิกเลิกกับอันนะ
ครับ
เออน้ำมันแห้งกันก่อน
น้ำแห้งลง
โอ้แล้วลึกเหมือนนี่นะ
ไม่แต่พี่เล็กอยู่
ฮะ
ยังมาถึงเพื่อ ยังมาถึง
โอเคฟังออกแล้วครับมึงสลดเข้าคอหน่อยเว้ย เลิกกะ
เนี่ย
ฮะ
ตีนยังมาถึงด้วยนะ ป่ายิงยังยังแน่เนี่ย
เออเอาอัน อย่างก็ งงมันคือก่อนดึงขึ้น
ไปแล้วครับ
สาดถึง
เฮ้ยก่อน
น้ำกับเพื่อหมด น้ำกับเพื่อหมด มกสังโฆแล้ว โอ้ปันนี้จะมีขื่นสึนามิออกมาเลย
เอาอย่างไร เฮ้ยอยู่ไหนหัวป่า
โอ้น้องน้ำเตือ
สักลึกสักเลย
เออมาพิสูจน์ดู เตือแรกนะครับ ต้องมีเมนูเนิ่มแรงนี่นะเตรียมขวบเตรียมครัวมานี่หมดละ เมียบอก ผมต้องมากินข้าวบ้านเนอะ ชอบกินตั้งหน้า ทีมงานเขาให้รับรองนะครับคุณภาพอยู่แล้ว
โอ้เรียกเชฟฟาร์มลุด เชฟฟาร์มลุด
ถอดเก็บไว้
โทษแค่ไว้นี่แหละมันจะสลดเข้าคอ
มาแล้วครับ โอ้ลายขนาดนั้น ยิงอย่างยิงอย่างอยู่ฮะเนี่ย ถ้าได้สักตัวมันจะลายก้า เนี่ย สักตัว
ปาโท ตอนแรกขึ้นมาบนนี้ด้วย
ไม่ตายสักตัวเนาะ อืมมือฮัน
ตัวเกี้ยโท ยังไม่ใส่
โอ้ โอ้
จีนเหมาะ
สงสัย ตัวเดียวเนาะ เฮ้จัง
เอาปล่อยไปก่อน
เอานี่เอาเอานี่
เฮ้ยเดี๋ยวแบบนี้น้อย
เอาเอา
เนาะฝันลาบดาบกันเนาะ
เหลือปรากฏเฮ้ย
เออ จนเขี้ยวอึกแกมันรุดไปซี่ก็ยุ่งเลยสวกหาปลาบอได้นะ
ไปแปลงไหม
เออเอาไว้ก่อนปานินอืม
เออเย็น
เดี๋ยวมีเมนูก้อยฮะ
เย็น
เย็นเหรอ
เย็น
เออ ถังเรียกมาแต่ตาเนาะ
เดี๋ยวแจ้งกัน
ใส่ถุงไว้กัน
สามก่อน แจ้งกัน
มาเดี๋ยวลองหันโม่งครับ จุดเป็นจุด อ่านี่ก็มาพอจุดนะครับจุดที่เจอปลานิลที่ไข่ครั้งแล้ว นะครับที่มันลงบ่อกัน ตีเป่งๆหนึ่งอะไรก่อน เออนั่นแหละ
เท่จัง ยาวไป อ่าก็ตอดแหงงามแต่ เดี๋ยวผมไปช่วยหา
เออ
ไปนะ แห่นั้นจมหวานแข้ง
ได้เปรียบน้อยเขี้ยวมันเบามันหายใจออกได้หลายตัง
แห่นั้นจุ๋ม
เออเย็น
อยู่ในแห่แล้วลุกลุก
ที่ตีนถึงกูถึงวู
เขาพันดาวกันอยู่ครับ ป่าจีนเนาะ
ซอเสซอเสอะ
โอ้ป่าจีน
ว่าอีปูเลย
ไปออกมามามาว่ะ ชีวิตมันละ
เสียนเหตุตัวอย่างแล้วครับ ทีมงานเขาไปจังได้ที่เจนละกัน
จนกันนี่แก
เออคนนี้มียาฆ่าเชื้อท่าเถอะโดยมัดอะ
ที่นี่ถึงกัน
ได้ถึงกัน เนี่ยสิ้นอุยกันอย่างเซเซมาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ย
มาอยู่ครับ
มาก็
ป้า
ฮะ
ป้า
โอ้จีมากๆน่ะ
เออ ที่ป้าดูกี้อยู่ตีค่อยน่ะ
ลูกมีน้ำเพื่อมาเจอบอมาได้ไม่เคยได้กินนะครับ ไป ไปอย่างง้อไปที่เอ็นบอกโยชิกับอันอ่ะมันตันเปิดสักกัน ได้กี่ตัว
ออกไปลูก ออกไปแล้ว
โอ้โหสันเหตุเหตุตัวมาแล้วดู
โอเคจัง อ๋อจะได้
เอาได้นะคำแล้วนะ
ไม่มีสักตัว
ตัวอะไรกะ
มีมันลุดออกไปแล้วเมื่อกี้
เออมีอยู่มีอยู่โอ้โห
เออเสียจื่อมัดดูล่างมันได้ติ๊กไปซื้อจิ้นหมูเหรอกะ
ว้าวเลย
ปากขังนั่นนี่แล้วนะไอ้เหย
อุ้ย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 ป่าไม้
สักเออเนาะเนาะ
ไปอะไร
โอ้
ไปน้อยๆกินได้ขม
โอ้ย ไปน้องแหมไปตอบได้เลย แห่สองผืนเออเอาแหมผืน จ้าไปตอกหลักตอกหลักเลย ครับมาพอบ่อบนนี่ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่เหลือเปิดละ ครับ ป่ามันนักอยู่นะครับตรงบนนี้สำคัญนะครับป่าจระเม็ด ตัวสามสี่โลนะครับแต่เจ้าของบ่อไอ้สินมันบอกว่ามัน เอ่อ จอมเบ็ดบ่ได้นี่เบ็ดขาดตลอดเบ็ดปุ๊ดตลอดนะครับมันได้กินมันนะ ครับ เราจะลองก่อนเอาเหตอดพอนะครับ นี่ก็มีทุกอย่างมะม่วง นะครับ กล้วยก็มีกินนะครับ เงาะนะครับฟังกัน ลิ้นจีลำไยเพียบ นี่ก็เป็นมะมันหรือฝรั่งต้นนะครับ กินกับเบ็ดมาฟักกันนะลูกตา สายปุ๊ดหมดหมดดู ฮะ สายเบ็ดปุ๊ดหมดนะ <laughs> โอ้ปากดังโอ้โห อ้ำ เออตอดงามลำไปป่ามันเข้า <laughs> เอาแบบเงาจุดโลกอีก
เขาหวานยาวอีก
เลย แก้ตัวทันที อ่ะเดี๋ยวมาดูคำระบอกนี่จะได้ผลกันนะครับอืม
พูดได้โอ้โอ้พอดีอัน
เออได้อยู่แก้เอา ดูป่าบ่อนี่ใหญ่ใหญ่ ครับได้แต่เสด็จ พักไว้ขอลามัน น้าได้กินแหมผืน ลงมุมเลยครับ นี่แหน้อยๆ
เฮ้ยก่อนตามหน่อย
เออ ในของก่อน สถานการณ์เขา
เออเลย
เอ๊ะ ป่าจะไป ซื้อจิ้นหมูมาแตกก็ไอ้ ถอดเห
มีอยู่มีปลาจีน
เอ๊ะ วันนี้ป่ายังมีกะเอาหมกหลัวสัก ฝ่ามือฝ่ามือนี่
อยากกินปลาจระเม็ดแต่ไม่มี
นี่ เกส
นะมันอยู่ในกอไผ่นะ
ไหน
กอไม้นะ
หลุมนี่มันกว้างล่ำก่อนไอ้วะ
ไหน
เนี่ยมันเอายาก
กว้างกะ เยี่ย
ตายแล้วก็ล่าเป็นลม เก็บไปก่อนเถอะกันตาย
นี่เนาะ
ว่าปุ่นนี่มันมีสิกว่านี่บอลลุ่มเนี่ย
ป่าได้ก็สงสัยไกลแล้วครับเจ้าของบ่อ
เออบอลลูมเนี่ย
ไก่ต้มอย่างนั้นนะ
ต้มใส่ผักละ
เออไก่ต้มผักละนะครับหรือชะอมแข่งขันสูตรกันนัก
เดี๋ยวนี่นี่
เอาบ่อน้อยนี่ก่อน
ได้แน่
บ่อน้อยนี่เอาเออมาช่วยเอาบ่อน้อยนี่ดีกว่าไอ้ว่ะ
นี่ต่อเลยไล่กันไหม
เออ บ่อใหญ่ บ่อใหญ่มันอันนี้ลำไป
เออก็เอาอย่างนี้
ต้องรีรอก่อนงอกเออข้างกันเลยไอ้ เออ
กินกบกินเขียดแล้วเฮ้ย
<laughs> เต็มใจลั่น เดี๋ยว ไปติดตามผลงานครับ เอาเงาะเอาเงาะไอตัวให้ให้เนี่ยเดี๋ยวจนเจ้าของมันนะกะ ถึงขนาดนักนะครับ โอ้นี่ดู
ได้แค่นี้ ไปแล้วนะเอาเอาตื่น
อะ
ไปแล้ว
โอเค
บิน
เมียขี้ผงหน้าอก
ไปยังวะนักได้นักวะ โอ๊ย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 อะไรนี่ เชี่ย โอ้มาอย่างนั้น มาอย่างนั้นมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ยเนี่ยมองป่านนี้อยู่นี่เต้ๆเด้อ
ลากขึ้นมาแล้วครับ เป็นปุ๊ก
ไม่ครับ ไม่เป็นปุ๊ก
เออเอาแบบหม้อไอ้ตัวนี้หม้อ
เดี๋ยว
โอ้เหนื่อยแต่ อ่ะเป็นยังหลายรอบอยู่ใจเย็น อ้าวตาปล่อย
ฮั่น
ยังปล่อยเด้อ
ปุ๊ด ไหนเออปล่อยปล่อยปล่อย ตัวน้อยปล่อยไอ้ผากก้าง
ปล่อยสู่ธรรมชาติว่ะ
ธรรมชาติอยู่งั้น รอน้อยก่อน สักปีกันอุ้ยดู ตัวกี้กับตาปล่อยกันโดดทุ่มแล้วนั่น โอ้ปันในติดตัวละ ครับ พอก่อนถ้ามันไข่ก็ปล่อยถ้ามันบักไข่ก็ต้ม ตัวเก่าแหมกล้าก่อนเลย
ปลาดุกมันมาปล่อยเนาะ
โอ้บักไข่บักไข่
จัดการมาซะ
โอ้นี่ ในเมนูละ ตัวนี้บักไข่นะครับยาวจัดหลัด นะตัวไข่มันจะปุ้มปุ้มเนาะ โอ้นี่นะครับเมนูต้มนะครับในช่อง ชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับ ขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับใครที่เข้ามาดูช่องนี้ยังไม่ได้กดติดตามให้เตือนนะครับในช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี ก็ฝากกดติดตามกันตัวนะครับกดระฆังตัวนะครับ
เวทเอาแหกันมั้ง
เขาจะไปเตือนเขาจะไปตอดแหกัน
เวท
แหมคลิปหนึ่งทำกับเขาที่ที่แหมแหม ช่องหนึ่งนะครับ เออตัวนี้บักไข่ครับ
เด็กกระปู
โอ้หนาวจัดหลับ มันปลาบูน้อยตัว
เดี๋ยวให้เวท
เออเอาขาดแขนแล้วต้มไปก่อน <laughs> ปลาบู เอา ได้พอประมาณแล้วกันนะ
เวทเอาไป
อืม นี่หมกกินกันม่วนๆครับข้างบ่อนี่มาเอาบรรยากาศ
ที่หันอยู่ในน้
เอิกมันเอาปลาน้ำเสียเอาไม่
เอาไม้อย่างแห่เนี่ยไม่ใช่ไม้เนี่ย ไม่ใช่ต้องเจ้ามันตอด
เด้อ
อืม
เจ้ามันต่อเจ้ามันลงเนาะ
เจ้าตอดเจ้ามันลง
เออ
แต่เจ้ามันเนี่ยป่าเออนัก <laughs> ตอดจึงไม่แห่เนี่ย ปวดแขนดู
น้ำไม่โอ้จ้อย
เอาก่อนไว้ตั้งมุมนี่นะครับป่าน่าจะอยู่นี่ เอาจัดการ โอ้
เสียรักเสียรัก
ปกงาสักคำนี่ เห็นมันใหญ่เนาะรถยาก มันก็สิบสองศอกมันก็หลังนี่
โอ้ยบอกอี้มากันนี่แล้วลงมา นี้แล้ว ตื่นนึกว่า เหนียวเลย
ให้ได้กินปลาปิ้งนี่กันนี่ก่อน <laughs> อันนี้ปิ้ง อันไหนได้ได้ต้มแล้วนะครับ
เดี๋ยวอ้อมล้อม
หืม แล้วใจละ เอาก่อนว่าเอาหล่อม
ปิ้งป่าไหนเอา
หืม
ปิ้งเอาลำ
เสียหมดก็ไม่ได้สดน้ำว่ะปล่อยอึกปล่อย
ย่างย่างในตัว
ปล่อย
อ่ะ
ปล่อยสู่ธรรมชาติ
เออไป
โอ้ปลินไง
เอ้ยเอาแห
เอามาเพื่อ
ไว้เจ็ดไหนเอานึกอะ
ผมมาขึ้นมาถึงคนถึงแห่เนี่ยเอามาเพื่อมาให้ตรงนั้น อ่ะตาห้าวได้แล้ว
ปลาปลาที่จะมานักเนี่ย
ได้แล้วอืมเฮ้ยปลา ยกขึ้น อะไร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 
ทำไม
รุ่นเนี่ย
มาเอาแห่ขึ้นละมา วัดความเร็วกันหน่อยแล้วมาจากฝั่งนี้มาถึงปุ้น หัวปุ้น หกสิบเมตรนะฟรีสไตล์
ดำนะ ดำ
ว่ายเลยมายอกเอา
นี่
เออมา
มามา
อย่าเขาเจือคนขวดเอา
เดี๋ยวก่อนแต่งแต่งก่อน
เออเอาหนึ่งสองสามไป เอาฟรีสไตล์ ห้าสิบเมตร เอาละ โอ้เชียร์ตบมือเลยค่ะเชียร์ไผ่อะตัวน้อยเอาหัวโจนกันเรา เอาโอ้มีแววเสมอ เออเอาอย่าใจ โอ้ก่อนหมดลมก็ใจ เออกูได้เปรียบหายใจออกเขี้ยวได้ตัว โอ้บ่ายเพียวเอาคนนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วครับ หาเดี๋ยวคอยติดตามเมนูนะครับทางชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับฮะ ครับ ไอ้สินเดี๋ยวขึ้นมาเตือนแล้วเขาจะคงจะปิดคลิปก่อนนะครับแกคงจะมาทำมา ตอนที่เขาทำเมนูกันกับข้าวกันนะครับ โอ้ตั้งแต่ย่างยาฆ่าเชื้อมาเนี่ยสุดยอดครับ
เพ่ก่อน
ใจธรรมดา
ก่อนยอมกล้าด้วยนะ
คนนักที่ผูมัน โอ้เจ้าของสถานที่มาสำรวจแล้ว ผมได้บอกว่าต้มเนี่ยครับเว้ย เออได้อยู่ เออได้ได้ได้
ประเด็นนี่สองตัว
อันนี้น้อย โอ้เออจะได้อันมูลไทยผมครับจะไร
เออนั่งกัน
อ๋อติดลมอยู่แหละโอเคนะครับวันนี้ก็เอาหอมปักหมกหอมปักหอมคอนะครับหวังว่าก้อนคงจะมีอัน อย่างเหรอก้อน
เอานี่เอา
มีอัน
เอาเรื่องของอุ้ย
แก้ตัวอยู่เนาะ
ลุมลุมลุม
เก้าเส้นอึกเนาะ
บ้านอะไร ฮะ ลุมกันบ้านอะไรบ่น่ะ ยัง
ครับครับก้อนก็อึกนี่เดี๋ยวมีเม็ดล่างตาเนี่ย
เอาเปลือกไง
จะบอที่ไหนบอไหนเดี๋ยวค่อยติดตามน่าจะเป็นบอไอ้บุญน้ำพริก <laughs> โอเคนะครับ
เอาจัดไปเลย สองร้อยเมตร
<laughs> ต่อไม่เม็ดดิ
อุ้ยไปเป็นเหมือนกัน
ขอบคุณไอ้สินเด้อวันนี้เด้อเจ้าของบอนี่มาลุยด้วยกันนะครับมา
ครับผมไปยังไปยัง อุ้ยไปเหมือนกัน
คือทีมงานเฮามาสนุกสนานนะครับมาทำว่าซอกว่าหากินกันนะเนาะ ครับ
เขาเส้นอะไรกันใจเย็นมันมันกัน
ตามบรรยากาศหน้าห้อนนะครับนี่นะครับบรรยากาศรอบข้าง
มาเป็นวัน
นะครับ นี่นะครับขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณกรเส้นอึกเนอร์ ลงตอดแห่นะครับวันนี้ อ้าวในคลิปหน้ามีอย่างแนะนำแหมก็คอยติดตามนะครับสำหรับ วันนี้ไว้ตัวอีก่อนอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียน้อย
เพ่ก่อนเออโอเคครับขอบคุณครับ
เฮ้ก่อน เอฟ ซี ละปูนครับผม